ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชิงชนะเลิศครับ เป็นการแข่งขันผู้ชิงชนะเลิศระหว่างวัดกู้จูเนียร์อยู่ในชุดสีขาว พบกับเอพียูไนเต็ดอยู่ในชุดสีเขียวผู้ชนะเป็นเกมมาตั้งแต่เช้า ผู้เล่นของ AMP ยูไนเต็ดครับ ลำดับแรกครับ เด็กชายมานัสนันผิดครับ ลำดับต่อไปครับเด็กชายโรเดชเพิ่มพูน ลำดับต่อไปครับเด็กชายณัฐวุฒิมั่งมี ลำดับต่อไปครับเด็กชายชนะนันท์พานุ ลำดับต่อไปครับเด็กชายนิติการโคกกู ลำดับต่อไปครับเด็กชายอนุวัฒน์ศรีวงแก้ว ลำดับต่อไปครับเด็กชายพัชรวัฒน์สมบัติเจริญ ลำดับต่อไปครับเด็กชายสรัญวัฒน์หน้านาประเสริฐ ลำดับต่อไปครับเด็กชายโชคดีเกตดี ลำดับต่อไปครับเด็กชายภูตะวันอภิเรศ ลำดับต่อไปครับเด็กชายพงษ์พัฒน์มาสิง และ ลำดับสุดท้ายครับเด็กชายธีรพล คำลุงจากครับ
และลำดับต่อไปครับเป็น
ขอเสียงปรบมือเลยครับผู้ชิงชนะเลิศนะครับคืนนี้ด้วย สำหรับสามสี่เลยนะที่ว่าการเตะจุดโทษมาแชมป์นะโดยการเตะจุดโทษครับ3-0ไทยเสมอกันอยู่แล้วครับไม่ได้แล้วเอาเลยไปต่อครับไอ้ผู้ชิงชนะเลิศเริ่มแล้ว
เอาแล้วสำหรับจังหวะนี้ครับเริ่มเล่นกันมาสำหรับ AMP
ส่วนไม่น้อยหน้าครับหมายเลข2อย่างวัดกู้นี่ก็ได้อยู่4-5นะครับผมไม่แน่ใจนะอยากให้มาทีผมด้วย
คู่นี้ครับเคยเจอกันมาอยู่แล้ว คู่นี้ครับเจอกันมาครั้งแรกครับวันกู้เอาชนะ AMP ในสกอร์2-0
จริงไหมเนี่ย โอ้โหเอาแล้วเละที่อยู่
ออกมาแล้วนะขวาแล้วสามจังหวะนี้รอกันเข้าไปลูกกัน
ประตูแรกก็พลาด
ลูกไม่น่าเสีย
มีสายไม่ว่าแล้ว ย้อนกลับมาเห็นไหมครับ
ย้อนมาจังหวะแดงกลางจังหวะนี้1-2ตีย้อนเข้ามาว่ายังไงได้ไม่ได้สำหรับวัดราวัด
วันมาแล้วจับคืนพักกลับมาที่กลางเซ็ตบอลไปตอนนี้
ที่ยังได้อยู่สำหรับวัดกู้ครับตีบอลย้อนกลับมาแดงกลางไปไกลเริ่มเล่นใหม่ออกบอลมาแล้วขวา
ขวาขยับแล้วไม่ให้เพื่อนจังหวะนี้แพ้มันลงไปไม่ผ่าน
เมื่อแล้วครับยกมาเนี่ยครับจะเก็บลงไม่ได้พลิกออกมาแดงกลางขวา
แล้วโจมตีทิ้งออกไป
ว่าเวลาผมไม่เห็นเลยโคตรเหนื่อยเลย โอเค
เป็นแค่ผมนะของ
ออกมาจังหวะนี้เอามาแล้ววิ่งเข้ามายังเก็บไม่ได้สำหรับเอมโอ้ โอ้ ออกมาสำหรับเอมครับอยู่1-0
เอพีเปลี่ยนออกไปในด้านซ้ายหมายเลข13จับเลยหน้ามีออกมาที่แดงกลาง
แดงกลางพี่1-2ครับยกออกมาแล้วขวาสำหรับหมายเลข8ไหลไหลตีย้อนกลับมาเข้าไปทำไมสำหรับเอมพี
เติมแบบขวาของยาวมาไอ้นี่มันลังเฮ้ย เพื่อผู้เรียกความมั่นใจขึ้นมาแล้ว
เอาเลยสำหรับผู้รักษาตัวครับบอลโดนไวไม่พอมีผลแต่แน่นอนโดนหาเกมนี้มีผลอย่างจังเลย
โอ้โหดู
โอ้
พลิกมาลูกนี้แล้วไปไม่ทัน
นี่ครับ ถึงจะเล็กแต่หนูก็ไม่กลัวนะครับ
ความสด
ที่เคยเจอกันมาครับเป็นวัดกู้จูเนียร์เอาชนะเอพีมา2-0
แต่วันนี้ครับเป็นเอพีที่ขยับขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ตรงนี้
แรงยกยาวมาจังหวะนี้ผู้รักษาประตูของวัดกู้รับสบาย
ดูแล้วครับดูไปหน้ามาสกัดให้ที่กับที
จัดตามดีๆเข้ามาในทางจังหวะนี้พลิกหนึ่งปิดตีย้อนออกมาว่าอย่างไรได้ไม่ได้สำหรับทีม
วัด
วัดกู้รับออกมาแล้วขวาตีมาเข้ามาในทางจังหวะนี้ไม่รู้ต้องการดีสำหรับทีม
ลองสักไกล
ดู ที่ยังแก้ไขออกมาแล้วขวาครับสำหรับเอพีออกมาจังหวะนี้ว่ายังไงได้ไม่ได้เอ เอฟ เอฟ นี่แหละจังหวะนี้ขวาไปเติมซ้ายไปแต่งออกมาแล้วซ้ายแล้วจี้จี้แล้วบิดกระชากลากแล้วลูก
วิ่ง
ยังไงครับ แล้วตามยาวขึ้นมาสำหรับเอพี
ขึ้นมาแล้วบอลนะ
แฮนด์บอล เล่นไปครับ
วันเดินมาให้ที่กลางขยับเซตขึ้นมาแล้วดู มาก่อนทางด้านซ้ายโอ้โหไม่ได้
ออกมาจังหวะนี้ครับย้อนกลับมาที่ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูออกมาได้ทางขวามาที่ผู้รักษาประตู
ที่ยกมาด้านซ้ายจังหวะนี้จี้ปล่อยบอลแดงกล แล้วกระชากขึ้นมาจากสำหรับวัวละวันโก้
วันละวันก็อยากเอาออกมาไม่ได้แล้วอยากไปไกลเลย
มันกูฟรีคิกเข้าไม่เข้า ยัด
แล้วเชียร์ออกมาจากมาดี
ตียกยาวมาครับลงยาวถึงพวกรักษาประตูของวัดละวันโก้
ผู้สำคัญไปไม่รอเสร็จสิ่งที่แล้วสายออกมาแล้วทางด้านกลางซ้าย
สายจี้ขึ้นมาว่ายังไงเป็นบอลแต่กลางที่ถึงสองไปไงโยกได้ไม่ได้แล้วปาดออกมาจังหวะนี้
โอ้โหงานเลยครับติดแล้ว
โอ้ยยังก่อนของเก็บไม่ได้สามครับกับตันทีม
วันวันไปไหนสามไปมาติดเรื่องของเอพี
เอ
เอพี
เอ
เอพี
มันง่ายไปอ่ะ
เอาละไปครับ กับตันทีมออกไปทางด้านขวา
ขวาสุดครับออกมากลางวิ่งออกมาแล้วก็ซ้าย
ย้อนกลับมาให้ที่กัปตันทีมขยับออกไปทางด้านขวา
ขวาจี้ลงมาจังหวะนี้ว่าไงแล้วแทงออกมารับยกยังเก็บไม่ได้จังหวะสองกระชากมาแล้ว
เข้าไปโอ้โห มาแล้วผู้สาประตูกันไปถึงตะข่ายเลย
แล้วจังหวะนี้ลงไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เริ่มต้นที่อยู่ด้านบนนี่พี่ผู้ชาย
การแล้วดี
หลอกพ่อได้สำเร็จแล้วพี่
ตอนนี้ย้อนกลับมาได้20แล้ว
ออกมาได้กับขวาครับ
ขวายกมาแล้วว่ายังไง เอาแล้ว ไหลกลับมาที่หมายเลข13เป็นออกไปที่ขวาแล้วโดนสกัดทิ้งออกไป โอ้ยแล้วบอกว่า สู้สู้ครับมัดยืด
เอาเว้ย
อะไรสดครับไอเชียร์ทีมไหนเอฟซีทีมอะไรหรือทายผลสกอร์มาได้เลยนะครับ
นำลงได้สวยครับจังหวะนี้ตีย้อนกลับมาสามกลับมาโก ออกมาขวา ย้อนไปครับอีกครับวัดกู้ว่าไงจะแก้เกมได้หรือเปล่าสำหรับคู่นี้ ออกมาแล้วย้อนกลับมาที่เซนเตอร์แบ็กสุดท้าย
แล้วโดยสุดท้ายครับมาให้ที่กลางขยับไหลลงไปด้านขวาโอ้โห
ว้าวเพื่อนรู้เลยโอเค ทุบมาครับ บิดออกมาอ้าวจังหวะนี้เตะสวยครับ
มาขวาสุดเลยเอาแล้วนี่ครับ ลูกนี้ยังยกตัวมาเพื่อไปรับได้
ผู้รักษาประตูขาบอลมาสำหรับวัดกู้จังหวะนี้ขวาเติมซ้ายแตะยกโดนบอลลงเจอตัวศัตรูไว้ไหนตัวได้ไปย้อนกลับมาสำหรับวัดกู้จูเนียร์
ผู้นี้แล้วนะครับขวาหมายเลข10แทงออกไปนะครับ
พลิกกลับมาโอ้โห
ไม่ผ่าน
วันนี้ครับขวา ตีย้อนกลับมาสามหลังวัดกู้ ออกมาซ้ายออกเข้ากลางนี่ครับทีเด็ดของวัดกู้หมายเลข3ดูอะไรคีนี่หนูนี่ครับดูสไตล์การเล่นครับ เล่นไม่ยากครับ
400คนดูแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์ ผมต้องออกชื่อทีมมาด้วยครับ ที่สำคัญต้องแชร์ด้วยนะถ้าไม่แชร์ไม่ได้ชื่อจากทีมมาดีนะ
โอ้และจังหวะนี้ครับตีเส้นกลับมาไว้ยังไงได้ไม่ได้โอ้มาแล้วก็ซ้าย สายสุดครับออกมาตามพวกแล้วว่าไงเอามาปิดแล้วพวกเอาไว้มาชัดเจนครับ ชัดเจนครับเราไม่ด้วยไปแล้วเนี่ย
ไปบอกว่าหนีไม่หมดสู้ๆนะ มาดูเกมกันต่อออกไปอยู่ที่มันกู้ มันกู้จูเนียร์แล้วออกมาทางด้านขวา ขวาสุดขยับยกยาวๆมาที่นะครับ มีคำพระเจ้า
วางยาวครับสำหรับตัวนี้ เก็บบอลลงไม่ได้แล้วยกออกมาทางด้านซ้าย สายสุดครับโดนล็อกให้ครับฝ่า
เป็นที่ของเอง ระยะนี้เราต้องรักษาให้ดี ส่วนเรื่องการ
ไม่รู้ทุกครับสำหรับ AP ยูไนเต็ด แต่วันนี้ทุ่มเข้ามาอยากเก็บไม่ได้สำหรับจังหวะของตีย้อนมาวัดและวัด ออกมาแล้วด้านขวากระโดดจี้เข้ามาแล้วลงมาซ้ายมาแล้วลง โอ้ เอาเลย คู่นี้ อะไรก็ออกได้ทั้งนั้นแล้วบิดออกมาว่ายังไงได้ไม่ได้วัดละวัดกู้วิ่งลงมาในวันนี้ติดของ AMP ดึงย้อนกลับมาแล้วหมดเวลาในครึ่งแรกครับ
ก็ เดี๋ยวสัก
พี่เหรอ
เวลาสองอ่ะ
ไม่ใช่ อะไร
อ่ะสาวเสียงหน่อย
เอาเสียงหน่อย ขอเสียงดังๆสำหรับ AMP หน่อยเร็ว
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆหน่อยเร็ว
โอ้เป็นไงเสียงของกันเลย
เอาแล้ว แล้วจังหวะนี้ออกมาอยู่ที่เอ
จังหวะนี้ยกเข้ามาในการยังเก็บไม่ได้ซ้ำสำหรับจังหวะสองตีมาแล้วกับซ้า
เอามาให้เลยช่วยกันยิงช่วยกันไรแล้ว
ออกมาในวันนี้นี่เป็นการตัวสุดท้ายครับสำหรับวัดละวัดลูก
ถ่ายไปแล้วก็ว่าเส้นมาที่แดนกลางปิดออกมาแล้วก็ซ้ายยิงกับอันที
กับตอนนี้ไปไกลกับก็จบไปนิดนึงสำหรับในการแล้ว
ใส่ลงแล้ว พระเจ้าจอกล้วยทอด
แล้วยัง
ดูแล้วจังหวะนี้เอาครับ
เรียบร้อย
สองเท้า สองเท้า ทำไมอ่ะ
ไม่เกิดกับท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยกินเยอะแบบนี้
แล้วเป็นไง
แดกอะไรก็เปรี้ยวไปหมดเลย
กินไปแล้ว
นี่มันได้มาม้าพี่ เดี๋ยวนี้กินซีวิตทั้งวันเลยนะ
โอ้ดีที่ว่าเธอไม่เจ็บเธอ
ทุกวันกินยี่ห้ออื่นมันลงมะนาวไม่เจ็บคอแต่วันนี้กินซีวิตไม่เจ็บคอ
ไม่เจ็บคอ
ที่วันนี้อะไรนะผมไม่ได้เรียนรู้
เดี๋ยวพวกเราบอกว่ามันกินไล่สองกันสองหลัง
ออกมาในการครับสำหรับรางวัลนี้ตีย้อนออกมาสำหรับวัดระวังผู้จูเนียร์ครับ
หัวแล้วที่ไม่ได้ยกยาวมาแล้วก็ขวาจับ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 แล้วทำยังไงไปอีกแล้วออกมาทางซ้าย
สายสุดครับยกออกมาในการจังหวะนี้จับพลิกตีย้อนแล้ว ออกมาขวาสุดครับเอาหน้าซ้ายออกมาที่จังหวะ แล้วหลงแล้วมา
สวยวันนี้วัดแม่ ได้ดูครับออกมาให้ที่หมายเลข10นะครับขวาแทงแม่เส้นมาแต่ว่ายังติดจังหวะไวไหมไปไม่บ้านโดนเสียบบอลแล้วเปลี่ยนแกนมาเอาแล้วครับมาที่หมายเลข13 13แม่ ออกมาทางขวา อยู่แล้วไม่รู้ว่าต่อตีไหนไหนได้โอกาสที่จะขึ้นตีเสมอได้เหมือนกันแล้วเอาวันนี้มาคือเราต้องมาใหม่สำหรับวัดตะวัน
หัวตัวอีกเป็นสองจับโยกซ้ายลงขวาครับยังเก็บไม่ได้สำหรับจังหวะนี้
AMP ตีส้นออกมาให้ที่เซฟแบ็ควางยาวๆขึ้นมาถึงผู้รักษา
โอ้ได้สำหรับวัดกู้
วันเดิมเสียตอนมาใหม่ให้นะขวาไปเอาจุดก็จ้องยกยาวออกมาให้ที่เซ็นเตอร์ตัวสุดท้าย
ผมต้องบอกว่าการครองบอลนะตอนนี้ครับครองบอลมากกว่าจะเป็นของวัดกู้ครับ
ใช่แล้ว
แล้วจบไม่ได้
มันเดินต่อ
นักบอลบอกว่าเชื่อให้ดีแล้ว
เอาแล้วจะมาทุ่มสั้นๆคืนกลับมาจะมายกไปเพื่อเอายอดยังติดครับสกัดออกมาให้ที่หมายเลข3 พริกขี้หนูโอ้โห หน้าเลยแล้วแต่
เนี่ย ผมชอบอ่ะ
เสียใจเสียครับนี่ขนาดที่ไปไม่กลับเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะสีเหลืองเนี่ย
มาวันนี้เดี๋ยวนี้ข้ามหัวสีชมพูนี่เข้าไปตาหลอกมาเจอที่รามคำแหงก่อน
เอาจริงเหรอ
นี่
อุ่นเครื่องโปรสปอยแล้วบอกว่าทีมคว้าแชมป์ครับผม
ลูกทุ่งครับแรกสั้นแล้วจับเขาลงโอ้โหนี่ครับเป็นการมาบอกครั้งที่5ครับโอ้โห แล้วออกมาซ้ายครับนี่ครับในครึ่งหลังครับจบชัดเจนกว่านะครับวันกุ้ง ในครึ่งหลังที่กดไป5ลูกครับตกกรอบหมด5ลูก ยิงทั้งหมด8ครั้งครับตกกรอบไป5โอ้โห แล้วเซตออกมาจังหวะนี้ครับวันกุ้งเริ่มเล่นกันไปเจอความใหญ่เอาเล็กเข้าไปหมดครับจังหวะนี้ความลงไป ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย คนเริ่มยิงขึ้นมาครับ แล้วบอกจับเอ้าโย จับลงไม่ดีครับสำหรับจังหวะนี้ แล้วบิดออกมาทางด้านซ้าย สายหนีย้อนเข้ามาแล้วคืนกับที่สอง ว่าไงเอาตัวรอดได้สำหรับตู้จูเนียร์แล้วลองปัดโอ้โห
เปลี่ยนออกมาซ้ายสุดปัดเพิ่มครับโอ้ โห
ทีมชาติเล่นทีมชาติอยู่ด้วยกันกับคุย
เจออยู่แล้ว
อยู่13 ปี หัวแดงกลางแล้วตะวันมาจังหวะนี้แล้วก็มาทันทีเข้าซ้ายลงมา ออกมาที่เจ้าเบียร์
โอ้แล้ววันนี้ก็มีครับว่ายไงขยับ
บิด เดิน
แล้ว
แล้วกระชากเข้าขวาบิดแล้วแยกลงยาวถึงข้างสามตก
อยู่ในสองประตูแล้วไง
ออกมาตีเส้นย้อนกลับมาอีกครั้งนึงว่ายังไงไปได้ไม่ได้
คืนกลับมาที่หมายเลข13
13ก็เบียร์ออกขวาเข้าขวาสะบัดหน้าแล้วโยกบิดแล้วล่าง แล้วว้าว
มาอีกแล้ว
ลงยาว พักอีกตีย้อนมาสายวางลงยับ
หัวกูว่ายังไง
วันนี้เจ้าเบียร์ครับตีย้อนกลับมา ขอที่จะสั้น ออกวันนี้เจ้าเบียร์ครั้งหนึ่งแล้วซอยเท้ายัดแล้วติดล็อกมีคันทางมีเจ็บแสบแต่แก้ไขได้สวยกระชากเข้ามามา โอ้โห เอาด้วยเอาด้วย เอาด้วยเอาด้วย
โอเค ก็เป็นการตัดเกมเพื่อที่ไม่รู้ แล้วขยับปัดซ้าย โอ้โห เดี๋ยวไม่รอสิ่งที่สุดทุกอย่างซึ่งก็มีเราเดียวขยับปิดก็ว่าไปไม่ได้แล้วสวนกลับไปเอาแล้วลุกมา2-1ไป เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น หลุดออกมาแล้วลุกกันได้จากด้านบนก่อน วันวันดูเรซ่าไปด้านขวา ขวาไปทางล่างเลยทางการทิ้งกับทิ้งกับการทิ้งแทงแล้วก็มาผ่านแล้วปิดแล้ว โอ้
ออกมาแล้วด้านซ้ายครับมาที่หมายเลข7หมายเลข7ครับยกขวาทางเก่งด้วยอะไรได้ไม่ได้จังหวะนี้เก่งจับปิดแล้วแก้ไขได้ดีสำหรับวัดกู้เป็นลูกต้องการดีสำหรับทีม
เราดูเจ้าลูกสองดู ดูใช้น้ำเนี่ย ออกมาแล้วมาให้ที่หมายเลข9
หมายเลข9ครับออกมาด้านในกลางออกไปที่เจ้าเหรียญแล้วถึงปิดหนึ่งสองกระชากแล้ว
กระชากไปแม่ นักกีฬาสวัสดีด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกรรมการอีกครั้งครับ แชมป์ตกเป็นของAMP ยูไนเต็ดครับส่วนรองแชมป์วันนี้ครับเป็นของวัดรองวัดกู้จูเนียร์